สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันหยังแล้วนี่วันพุธพี่น้อง วันพุธ วันที่เท่าไหร่บุ <laughs> วันที่เท่าไหร่บุพี่น้องเบิ่งอันบรรยากาศเนาะมื้อนี้ก็ฝนบ่ตกดอกพี่น้องแต่ว่ามีเมฆมากเนาะมีเมฆมากทางพุ่นพี่น้องถ้าทางสิฝนสิตกอยู่บ่จัก แต่ว่าตอนเช้านี่ก็ยังบ่มีฝนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิไปส่งแมทธิวคือเก่าล่ะพี่น้องเจสสิก้าก็ให้ย่างนำก้นเอา <laughs> ส่วนแม่ย่าเราก็เดินทางออกเดินทางเมื่อวานนี่ตอนเช้าพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ฝนตกเบิดมื้อ ฝนตกเบิดมื้อเราก็ไปฮอดอัน Isle of Man ยามมื้อแลงเนาะมีคนถามว่าแม่ย่าเราย้ายไปไส แม่ย่าเราย้ายไป Isle of Man เนาะก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษแต่ว่าเป็นเกาะพี่น้องเป็นเกาะแล้วก็เขาก็ปกครองด้วยตัวเอง เขาปกครองด้วยของเขาเอง เขาก็มีรัฐบาลตำรวจทหารหรือว่ามีอันเงิน สกุลเงินของเขานะก็เป็นเงินปอนด์แต่เป็นรูปพระราชินีคือกัน แต่ว่าหากเป็นเงิน <laughs> Isle of Man แมทธิวมาแล้วไปเร็วๆมา มา เอากระเป๋าอันนั้นมาด้วย เอากระเป๋าอันนั้นมาด้วยทูตี้ เบิ่งพี่น้องอากาศมันแปรปรวน อากาศมันแปรปรวนดอกมงดอกไม้มันก็ยังมีบานอยู่มาเร็วๆลูกไปเร็วๆ โอ้ยหนอจะแม่น เนาะ เปิดประตู เปิดประตู เร็วๆมัน 8 o'clock แล้วเนี่ย เดี๋ยวรถมันจะมาก่อน อุ้ย รู้สึกกระเป๋ามันจะขาดแล้วน่ะ
Put the Spanish book in.
I don't know.
Dictionary.
Yes.
Can you check?
Yes, I put in. I see.
Are you sure?
เออ เฟียวมาเฟอร์อะไรอยู่ในกระเป๋ามันจะไปเฟียวได้ไง
Oh, I do. Okay.
ก็ ใส่หมดนั่นแหละ ตัวที่แม่ทิววางไว้ ไก่ขันเอกเอกเอกแล้วเนาะ อ่าน8 โมงละ บรรยากาศ ไปแอบ พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมีแต่ขี้หมอก แต่ขี้หมอกเบิ่งโอ้ ต้นไม้งามอีหลี ต้นไม้งามอีหลีลูก ถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า เอาไหม โอ้ย 4 minutes past ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงกว่าพี่น้องหลังจากส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วเนาะ ฝนก็ตกลงมาพี่น้องฝนก็ตก ฝนก็ตก ฝนก็ตก <laughs> เป็นจั่งใดน้อคนไปขายของพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องเจสสิก้าลาวไปขายของเนาะ บ่ฮู้ว่าลาวสิเปียกบ่ คันตกจั่งซี้กะบ่แน่ ลาวอาจสิกลับมาไวเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศประเทศอังกฤษก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่สิ้นเดือนนี้ แล้วก็เดือนหน้าก็เป็นเดือนสุดท้ายนะ ของฤดูใบไม้ร่วง ก็สิเข้าหน้าหนาวเต็มโตเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ท่านผู้ชมเนาะ บอกนะพี่น้อง บอกมาวิธีกำจัดเพี้ยมาให้ข่อยเนาะ ข้อยสิมาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้ผลบ่ มันสิได้ผลได้หมากบ่พี่น้อง ว่ามันสิตายให้ข่อยบ่นะ ข้อยก็ไปยืมมานี่ของเจสสิก้ามาพี่น้อง เป็นแนวใส่น้ำฉีดผมนะ ของเจสสิก้ามา ท่านผู้ชมบอกว่าให้ใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวข้อยสิลองเอามาฉีดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิตายบ่ มาเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้อง มันสิใส่อิหยังล่ะหือ เอาไปเบิ่ง ใส่น้ำไปจักส่ำนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขวดมันบ่ใหญ่นะ แล้วมันก็สิเทใส่ มันก็สิเกือบพอดี บอกว่าใส่น้ำส้มสายชู บอกว่าใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานเนาะ ข้อยสิลองใส่เบิ่งพี่น้อง ก็ใส่หลายปานใดล่ะหือ ข้อยสิใส่กะเอาเนาะพี่น้องเนาะ กะเอามันสิใส่ส่ำใดล่ะหือ เอา ก็สิใส่ส่ำนี่ล่ะ มันสิหลายโพดบ่หือ <laughs> ก็สิประมาณช้อนหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง เอา มันสิหลายโพดบ่หือ เอาหยังมาคนเบิ่งกันนะ มื้อนี้อากาศก็หนาวพี่น้อง อากาศหนาวหนาว ฝนก็ตก ตามที่ให้เบิ่งในคลิปนั่นน่ะ โอ้ มันสิหลายโพดอยู่บ่จักนะเบิ่ง โอ้ย <laughs> เวลาเอา โอ้ ข้อยว่าใส่น้ำอีกดีกว่าพี่น้อง มันส่งหลายโพดบ่จัก คือจั่งใด โอ้ย มันหลายโพดเลยเนี่ย มาใหม่ มันหลายโพด เวลาเอามากิน <laughs> เวลาเอามากินแล้วท้องก็สิดับแนวซั่นเด้เนาะ เอาให้มันหลายโพดพี่น้อง ข้อยว่า ใส่จักใหม่ ใหม่ ใหม่ ใส่ออก ให้มันเจือๆ จางๆ ในจักหน่อยเนาะ เอามากินพอสิท้องก็สิสะอาดบ่ได้แนว <laughs> ก็สิส่ำนี่ล่ะเนาะ เอ้า มันหลายโพดข้อยว่า เอา บัดนี้ลองเบิ่ง ซันไลต์นี่ น้ำยาอันนี้ข้อยก็สิ ก็บ่บอกข่อยได้ว่า <laughs> ก็บ่บอกข่อยได้ว่าใส่ส่ำใด ก็บอกข่อยว่าถ้าอันน้ำส้มสายชูกับไอ้น้ำยาล้างจาน ข้อยก็สิกะเอาแล้ว ส่ำนี้พอบ่หือ หรือสิใส่อีก ลองเบิ่ง ต้นไม้ก็บ่สิตายซะแล้วเนาะ โอ้ย มันก็สิออกมาแนวนี้ ส้มเจือจางหน่อยหนึ่งแล้วบ่หันนี่ อุ้ย เข้มแฮง เออ ก็คงสิโอเคอยู่ดอกติ เอาฟองมันออกก่อน ก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปข่อยก็บอกข่อยมาแน่พี่น้องว่าข่อยควรสิใส่ซ้ำใด <laughs> อันนี้ข่อยก็จะเทใส่กาเอาโลดแล้ว เอาละเบิ่งเอาลองเอาไปสีดเบิ่งเบิ่ง กินแล้วตายทั้งคนทั้งเพี้ยเพิ่นสิว่าได้เนาะ เหลือน้อยหนึ่ง ใส่ไปสีกันพี่น้อง ว่ามันสิตายหรือมันสิยัง ว่าเพี้ยสิตายหรือก่อยสิตายคนเอามากินสิตายดับแนว เนาะไปสีดกันเลยพี่น้องไปสีดกันเลย ไปสีดกันพี่น้องไปสีดกันมื้อนี้ข้อยก็อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้อง โดนแล้วได้ผีบ่ได้หลอกข่อยเนี่ย โดนละผีบ่กล้าหลอกข่อยพี่น้องฝนก็ยังตกเฮือนข่อยก็หัวบ่เฮือนข่อย <laughs> จังซี่ล่ะเนาะเฮือนผู้คนจนโอ้ยเนาะเบิ่งพี่น้องน้ำหัว น้ำหัวน้ำหัว น้ำหัวใส่เฮือนข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่อยปกๆอยู่ เอาต้นกล้วยมาวาง เอาต้นกล้วยด่างข่อยมาวางพี่น้องข่อยมีเรื่องสิบอกพี่น้อง ข่อยมีเรื่องสิบอกคือว่าเนาะกล้วยด่างข่อยแยกออกมาเนาะ ต้นแม่มันด่างต้นลูกมันคือบ่ด่างพี่น้อง ต้นลูกมันคือบ่ด่างมันคือด่างต้นแม่มัน นี่เบิ่งต้นแม่ของมื้อนี้สิไปขายค่าบดเซลเนาะ เบิ่งต้นแม่มันด่างอยู่เด้พี่น้อง เป็นหยังลูกมันคือบ่ด่างจ้ะเบิ่งแต่ใบบักใหญ่หนึ่งเบิ่ง ใบบักใหญ่หนึ่งตามมันหัวอยู่เนาะนี่ติจังได เนาะ อันข่อยเอามาปลูกใหม่ก็บ่ด่างพี่น้อง บ่มีหากในต้นนี่ข่อยก็ย้านมันบ่ป่งอยู่มันสิแต่ว่ามันก็ยังบ่ตายนะ <laughs> ต้นบักพริกข่อยพี่น้อง ต้นบักพริกข่อยก็สิสุกให้ข่อยบ่บุนี่เหลืองล่ะนี่เพี้ยเด้นี่เพี้ย เพี้ยเบิ่งเพี้ยพี่น้อง เพี้ยบ่แม่นน้อยๆเด้อเบิ่งข่อยสิพาไปเบิ่งเพี้ย นี่ก็เพี้ยเบิ่ง โอ้ยมันสิได้กินบ่ล่ะ อันนี้ข่อยเอายอดมันมาเสียบเบิ่งเอื้อยเขาว่าคือบ่เอายอดไปเสียบเบิ่ง เบิ่งเพี้ย <laughs> มีความสุขในเพี้ยแฮง ใบกับถืกแมงดำๆจอพี่น้องเบิ่ง โอ้ยต้นนี้เหลืองเบิดละเบิ่ง ต้นนี้เหลืองเบิดละทั้งเหนียวทั้งเหลืองเลยต้นนี้ ต้นนี้สำคัญแฮงเดี๋ยวข่อยสิสีต้นนี้ล่ะ สีจังไดล่ะ สีเลยเนาะ ตายปานนี้ล่ะ คือบอกละสู เปิดจังไดล่ะนี่ โอเพน เอาก็เป็นจังซี่ละบาดนี่ เอา หัวก็เป็นจังซี่บาดนี่ มันก็บ่กระจุยกระจายให้ละบัด โอ้ย มันบ่กระจายพี่น้องอันนี้หัวอันนี้ โอ้ยเนาะสู จังไดล่ะนี่ โอ้เนี่ยหัวฉีดบ่ดีเลยพี่น้องเลย มันก็บ่กระจายให้ ต้นไม้ข่อยสิตายหรือแม่สิตายเนาะบาดนี้ ฟังเสียงฝนไปนำเนาะพี่น้อง แนวอันนี้ก็บ่กระจาย แนวสีก็จังไดเด้อ จังไดล่ะจะว่า แนวสีก็ได้ เอาหัวหลอกสิวะ จะตายหรือมันจะรอด ก็สิสีต้นเดียวก่อนดอกพี่น้อง เขาว่าต้นนี้มันเป็นต้นทดลอง เอาสีก็ได้ พวกกระจุยกระจายให้ข่อยเลย เอาบ้านไหนตายสิติ ก็สิไปหาหัวฉีดใหม่พี่น้องหัวฉีดอันนี้บ่ได้เรื่องเลย หัวฉีดอันนี้บ่ได้เรื่อง
สวัสดีค่ะ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ฝนตกค่ะ It was quite here.
โอเคแม่ทำความสะอาดห้องให้ค่ะทำวันนี้
Thank you.
มาถ่ายรูปก่อนบึ้ดหนึ่งยิ้ม
Okay.
อย่าแกล้งพี่ เบททิวขนมอยู่ไหนเอามาให้แม่กินหน่อย ซิตี้อยู่ไหนเอามากินหน่อยเร็ว
Okay.
มันเป็นรูปร่างไงมากินหน่อยเร็ว
Oh, and the top tissue.
ทิชชู่อยู่ข้างล่างนน on the floor the try to make the thing ได้ใครกิน
Me and my friends.
อู้อันนี้แมทธิวทำแมทธิวทำมัฟฟิน ได้ล่ะ
What?
อร่อยไหมเอาไปให้ daddy ชิมดิว่า daddy ไม่ชิมหรอก
No.
daddy ไม่กิน sugar
Yeah.
ไหนข้างในมันมีอะไรใส่แอปเปิลหรือเปล่า
Yeah.
ไหนเอามาดูข้างในมันหน่อยเสียมาโชว์กล้องวิดีโอหน่อย <gasps> โอ้ look yummy ว่าจะกินอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวกินข้าวอยู่